เฮ้ย อืมไกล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  น็อกหนึ่ง อุ้ย เออ อืมเล็งหรอเล็งหรอ ไปอีกตัวโอ้โหเห็นแบบหนึ่งพิกเซลเมื่อกี้ สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับปืน เอส เอ็ม จี กับ เอ อาร์ ไปหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับปืน sniper บ้างนะครับวันนี้ผมเอามาเล่นจากภาค Cold War ครับมันมีชื่อปืนว่า LW สอง Thunder นั่นเองนะครับวันนี้ผมเอาเซตแต่งที่แทบจะเรียกได้ว่าเล็งเร็วที่สุดสำหรับเซตปืนนี้แล้วนะครับคือเลเซอร์เล็งเร็วเก็บเสียงเพิ่มเล็งเร็วแล้วก็ตัว rear grip เพิ่มเล็งเร็วนะครับที่เหลือก็เป็น fast mag กระสุนเร็วแล้วก็อ่า Combat Recon ตัวนี้จะเพิ่มกระสุนเดินทางเร็วที่สุดสำหรับ sniper กระบอกนี้แล้วนะครับก็นานๆทีนะครับได้กลับมาเล่น sniper รู้สึกว่า sniper ของภาค Cold War กับ Modern Warfare เนี่ยยังดีกว่าภาค Vanguard อยู่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของแต่งที่สามารถแต่งได้เร็วกว่าภาค Vanguard นั่นเองนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกับ LW สอง Thunder กันต่อในเกมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอปืนเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะครับอยากเห็นว่าเป็นปืนอะไรแต่งแบบไหนจัดมาเลยครับ เอาละได้เวลา sniper ลงไปลุยนะครับอุ้ยเพื่อนเราใส่ ghillie suit มาด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีคนพร้อมเล่น sniper มากกว่าผมอีกครับเนี่ย เอาฮอไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า <laughs> โอ้พื้นดินมันร้อนครับ <laughs> เราเราไม่ตายครับแค่เสีย self <laughs> ดังแอ๊กเลยนะฮะ มันขาวครับมันขาวมองไม่เห็นดีนะไม่มีคนอยู่แถวนั้นไม่งั้นผมตายไปละ <laughs> โอ้โหดังปั้งนะครับลงมา เอ้ามีเพื่อนเราน็อกอยู่ตรงนู้น เอ๊ะคนนี้สภาพเดียวกับเราหรือเปล่า นาย <laughs> มาทำอะไรตรงนี้เพื่อน เออเห็นผมลงมาขาแตกก็อยากลองบ้างนะครับ คนเรารู้สึกว่าเพื่อนจะไปซื้อโหลดเอาข้างหน้าซื้อหน่อยครับโอ้โหมีหมื่นหนึ่งพี่คนนี้ อ่าป่าเรียบร้อย มาแล้ว sniper ของฉัน ป้าบโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเนบิวล่า กระสุนเนบิวล่าอุ้ย ยิงเพื่อนเราเหรอ อืมชุบเหรอชุบเหรอ เราจัดการให้แล้วเพื่อน ตายไปซ่อง reload ครับ โอเค มาเป้ามีใครไปเป้า มีใครไปเราไปก่อนนะครับเราเป็น sniper เราต้องไปหาจุด สูงสูงอยู่นะครับอุ้ยตรงนั้นเขาซัดกันอยู่เขาใส่นัวกัน โอ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยมีคนอยู่ใต้ตีน โว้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 ฝั่งนู้นก็ยิงใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ยคนมา <laughs> เฮ้ยอยู่ใต้ที่ผมเลยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วโอเคโอเค ตาเอ๋ หาอยู่นาน เฮ้ยแล้วผมขึ้นไปฮอได้ปะวะ อ้าวชิบหายแล้ว อะไรครับตรงนี้ก็เล่นได้ เฮ้ย อืมไกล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  เฮ้ย ยิงแล้วมันเผาอะไรอะ กระสุนเนบิล่านี่คืออะไรทุกคนอุ้ยใครยิงวะ น็อกหนึ่ง อุ้ย เออ หน่วย sniper sniper <laughs> กระสุนหมดแล้วผมต้องเอา เดี๋ยวก่อนนะฮอผมเอาไม่ได้อะเด็ ไม่น่าโดดลงมาเลย แต่ว่าเราต้องลงไปลุยแล้วเพราะว่ากระสุน snipe เราหมดแล้ว ปัก ได้มาแปดนัดโอ้โห ศพนี้ไม่มีเลย เขาไม่เก็บกระสุน snipe กันแล้วเหรอเนี่ย หาศัตรูต่อครับ โซนนี้เหมือนจะเคลียร์เฮ้ยรอดมาอีกหนึ่ง ยิงทักทายไปหน่อย ถึงแม้จะไม่มี damage เขาเรียกว่ายิงวัดระยะครับ โดดมาทำอะไรตรงเนี้ย นี่ไงใต้ตีนผม ลงมาหาเลยครับ เฮ้ยไม่อยู่บนหัว เราลงมาเขาขึ้น ว้าวว้าวว้าว help me help me ทำเบิดไปแล้ว เราระเบิดดักไว้ก่อน อุ้ยซ้ายยิง เออเฮ้อโอเคเราได้ขึ้นไปเอาหอแล้วนะครับ โอ้โหมีตัวซ้ายหลังมาด้วย จึ๊บ พอเรายังอยู่ดีเดี๋ยวเราเก็บ loadout แล้วเราไปช่วยเพื่อนนะครับ อุ้ยข้างบนคนเพียบเลยว่ะ อืมเล็งหรอเล็งหรอ ไปอีกตัวโอ้โหเห็นแบบหนึ่งพิกเซลเมื่อกี้ โดดลงไปแล้วสองตัวเลยเหรอ โอ้ตัวนี้มาอย่างไงวะเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันเป็นตัวแรกที่ผมน็อกแล้วมันแอบไปวะ โอ้โหมันเดินวนมานี่ ตัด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  อ้าวเฮ้ยเนียนเหลือเกินเฮ้ยเรายังมาได้ครับ พอไม่น่าจะได้ละทุกคน ได้หรือเปล่าวะโอ้ไม่ได้แฮะเขาอยู่ข้างบนกันเยอะไม่เป็นไรครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหบนนี้อีกสองตัว เอาละเก็บสไนก่อนอันดับแรก เก็บ snipe แล้วก็ไปหาเศษกระสุนในตึกครับ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนไปเล่นแบบรอบคอบแล้ว โอเค เสียงน่าจะอยู่ใต้ตีนครับ เดี๋ยวนะ เรารอดีกว่า เพื่อน อุ้ย แต่อันนี้ disable ไปแล้ว อ๋อ แต่เพื่อนเรามีเวลาสิบวิครับที่จะกลับมา เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะครับ ผมว่าตรงนี้เดือดชัวร์ ใต้ตีนผมเนี่ย ใจเย็นจัด ไปไหนละ โอ้โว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 ้ ไม่มีเกาะเล่นด้วย งานเกิดแล้ว งานเกิดแล้ว เดี๋ยวร่อนไปก่อนดีกว่าครับ ไปช้าเดี๋ยวไม่ได้ไป วิฮิว โอเค เฮ้ย เสียงใต้ตีนเพียบเลย คนขึ้นมา เฮ้ย ฝั่งเพื่อนมีตัวนึง กำลังไปช่วยครับ เพื่อนได้ไหม เพื่อนได้ไหม เฮ้ย ไง ได้เอ๋คอแตก เผาตูด โอ้ย วิ่งเร็วเหลือเกิน โอเคครับ โคตรตึง มีอีกตี้นึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย สองตี้เลย บนหัวมี ยิงเพื่อนเขาเหรอ เฮ้ย ใต้ตีนมี โอ้โหมันสองตัวผมรู้แล้วแบบ แต่ว่าเราต้องยิงอย่างนี้วะเฮ้ย ได้อยู่ เพื่อนซ้ำเลยครับเหลือสองตัวสุดท้ายครับเพื่อน ไอ้ตัวหนึ่งอยู่นี่ เฮ้ยทำไมซ้ำไม่ตายอ่ะ <laughs> โอ้โห แล้วมานอนอยู่นี่ เนี่ยผมต้องยิงตัวหนึ่งอู้คนละตี้กันด้วย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ดวงอย่างดี เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะทุกคน one v one situation เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งได้ไหมเฮ้ยเพื่อนเอาหมดว่ะ ตัวเดียวเพื่อน ได้ครับ ได้แน่นอน เออ <laughs> เป็นไงครับ นี่คือการซื้อวง โอ้สวยว่ะ เฮ้ยสไนก็ เฮ้ย แอล ดับเบิลยู สาม นี่ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ยิงพวกเพี้ยพวกเพี้ย